รัฐธรรมนูญของไทย มีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญและควรมีบ้าง สถาบันพระปกเกล้าร่วมกับนักวิชาการได้ทำการศึกษาหลักการและองค์ประกอบสำคัญที่พึงมีในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทั้ง 13 เรื่อง 1. รูปแบบของรัฐและระบบการปกครอง 2. พระราชสถานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์ 3. สิทธิและเสรีภาพ 4. แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ 5. พรรคการเมืองกับการเลือกตั้ง 6. คณะรัฐมนตรี 7. บทบัญญัติภายใต้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องศาล 8. องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ 9. การปกครองส่วนท้องถิ่น 10. การควบคุมตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ 11. การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 12. รัฐสภา 13. โครงสร้างรัฐธรรมนูญและกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญ เราไปร่วมอ่านและรับฟังข้อมูลได้ที่เว็บไซต์หรือสแกน QR Code กันนะครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญกันครับ